ปั๊บอ๋อโดนเหล็กไอ้
ครับสามใบยี่สิบสี่สิบได้
เฮ้ยพี่ออกข้างไปหน่อยออกข้างไปหน่อย นี่ให้มันตรงว่าให้สุดรอท่านี้
เชิญได้ครับได้ได้เลยจ้ะ บิงโกตัวใหญ่นะครับนะสามใบยี่สิบ
เอาไหมครับ วิธีทำเลยใส่อย่างนี้นะอ่าจับให้มันแน่นปั๊บตรงแล้วก็ปล่อย
ใช่ครับสามใบยี่สิบสี่สิบแปดใบ
โดนเหล็กอีกแล้วอ่ะเหล็กดีดี กำไว้แน่นๆครับ
ก็จะเป็นบัตรไหน
อ้าว เส้นนิดนึงนิดนึงโอ้ยพอได้นะเส้นหมดยังเลยเดินดูดูแต่ไอ้พวกนั้นไอ้พวก
ตัวใหญ่ด้วยนี่เล่นง่ายจ้ะปล่อยทีเดียวเลยปึ๊บปึ๊บเลย ปล่อยทีเดียวปึ๊บปึ๊บเลยจ้ะอย่างนี้จ้าเลยนะตัวใหญ่ด้วยปล่อยมั่วๆอย่างนี้นี่ ลูกใหญ่ยี่สิบจ้า ไม่มีฟรีไม่มีฟาวครับพี่ปล่อยไหลอย่างเดียวจ้าเกมง่ายครับเสียตังค์แล้วได้ตุ๊กตาแน่นอนจ้า อ้าวไม่เสียเปล่าจ้าร้านเรา ร้านเราไม่เสียเปล่าเด้อได้ชัวร์ได้ชัวร์ ชัวร์ได้ชัวร์ครับพี่ ลงตัวเล็กให้ตัวเล็กจ้าลงตัวใหญ่ให้ตัวใหญ่รางวัลเราเป็นตุ๊กตานะครับ
ไม่บอกก่อนว่าจะถ่าย
อาดีสอปากกาไม่ได้แจกเด้อ
จะได้ไปแต่งหน้าแล้วก็ออก
สามหน่วยห้าสิบจ้ามาเลยจ้ากระแสเข้ามาเลยจ้า สามหน่วยห้าสิบ
เลือกได้หมดเลยเครื่องใช้ไฟฟ้าด้านหน้าเรียกได้นะจ๊ะกระทะชาบูเรียกได้ครับกระทะปิ้งย่างเรียกได้นะจ๊ะกระทะไฟฟ้าเรียกได้ครับหม้อหุงข้าวเรียกได้ครับ รถบังคับด้านหน้าเรียกได้หมดเลยนะพี่ ในสี่ลูกแรกครับ แจกแหวนทองให้สองวงครับอย่าลืมครับสี่ลูกในสี่ลูกแรกแจกแหวนทองคำให้สองวงลูกพี่ขอไว้เมื่อกี้
โคศกอาบน้ำยัง
ไปนอนโรงแรมด้วยนะวันนี้โอ้โห หยิบบัตรหยิบเบอร์ครับเลือกบัตรเลือกเบอร์ครับอืม ขอไว้ครับช่วงกลืนน้ำลายพอดีครับเทวดาไม่ได้ยินครับ
สีเขียวสีเขียว
ครับก็ทำเป็นอยู่
ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่มีทั้งลูกชิ้นหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และลูกชิ้นปลาร้อยเปอร์เซ็นต์ชิมฟรีครับเราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหากันไปครับไม้ละสามบาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละสามบาทเรา
ไม่เห็นไม่เห็นเวลา
อะไรนะ
เขาจะตั้งคนละที่แน่เลย ไอของเยอะอยู่นะ
เยอะ
เยอะเยอะอยู่เยอะ
ห้องเยอะมีหลายซอยด้วย
เยอะเยอะมีหลายซอยด้วยใช่ใช่
อืม
<laughs>
ที่สนใจครับเชิญมาเป็นศิลปินได้ครับยังรอหลวงพ่อครับสำหรับชาวบ้าน
กินอะไรไหม ไม่รู้อ่ะ คืออะไรกินวันละทองก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวโลหนีเดี๋ยวเราของเราให้อีกไป ไปเลยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขา
ถึงนะครับ เป็นอีกถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับของงานช้างนะครับครบรอบ หกสิบ ปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ฉะนั้นเลยเป็นงานประจำปีแล้วนะครับ แสดงว่าหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวนะครับ โอกาส
พวกหมวกพวกหมวกไหมตรงนี้ตรงนี้จี้แต่มันยังไม่ตั้งไง เนี่ยเพราะว่าใหม่เพิ่มผู้ประกำพวกนี้อะไรเงี้ยมันนี่นี่ไงสร้อยคออะ
นิ่งไว้ครับ
ตักกระชากไหนวะ มันมีมันมีแต่กระชากจับจับฉลากแล้วแบบนี้
อยากได้อ่ะ